ทางสมาคมได้ มีการประชุมกับ สามสมาคมนะครับเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อที่จะทำเวิร์กช็อปรายละเอียด ซึ่งวันที่ เก้า ที่ผ่านมาทางสมาคมก็ได้เชิญตัวแทนของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ได้ ได้นำเสนอปัญหาต่างๆนะครับ และวันนี้นะก็เป็นวันที่ทางทีมงานฝ่ายบริหารจะต้องมาสรุปประมวลปัญหาต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่เราจะทำเวิร์กช็อปนะครับ เสนอในสามตัวสามสมาคม พร้อมกับ คณะของ ก้าวก้าวไกลนะครับที่ เทศบาลสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยครับ ซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันแล้วว่ามันมีเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องการที่เราจะ ยกเลิกระเบียบ ยกเลิกกฎหมายทำระเบียบมาใหม่ที่มันติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการบริหารงานท้องถิ่นพื้นที่ทับซ้อนต่างๆทั้งหมดนะฮะ
ผมอยากนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยเนี่ย เป็นสมาคมที่ มีหน้าที่ที่จะต้องเร่งรัดในการยกระดับ ให้ระบบราชการส่วนท้องถิ่นที่มีรูปแบบอบต.เนี่ยมีศักยภาพในการทำงานมากขึ้น ในประเด็นที่ผมร่วมกับคุณบรรแก้วฉ่ำนะฮะจริงๆต้องขอบคุณคุณบรรแก้วฉ่ำเป็นอย่างสูงที่มาร่วมทำงานกับพวกเราซึ่งพวกเราทำงานกันมานานแล้ว เรามี สามสี่ มิติที่จะเสนอในวันพรุ่งนี้นะครับมิติที่หนึ่งก็คือเรื่อง ประเด็นที่เกี่ยวกับ โครงสร้าง การขับเคลื่อนองค์กรท้องถิ่น ในภาพรวมระดับประเทศผมอยากนำเรียนเบื้องต้นให้ได้เข้าใจเป็นทิศทางเดียวกันก่อนว่า เดิมทีเนี่ย ราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยผมไม่พูดคำว่าองค์กรท้องถิ่นนะผมพูดคำว่าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ย เราอยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงมหาดไทย แล้วเราก็ไปเชื่อมโยง ภารกิจ กับสำนักนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการกระจายอำนาจ ความคิดที่เป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ
ชนและก็ขอบพระคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่า ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับว่า แต่เดิมเนี่ยกฎหมายระเบียบของท้องถิ่นนะครับ นายกท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นข้าราชการท้องถิ่นไม่ได้มีโอกาสในการ เข้าไปยกร่างแก้ไขปรับปรุงนะครับ ครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่มีพรรคการเมืองซึ่งมีคะแนนเสียงมากสุดในสภามารับฟังความคิดเห็น จากชาวท้องถิ่นนะครับ เป้าหมายสูงสุดที่ที่ทางสมาคมได้เตรียมกันนะครับก็คือทำอย่างไร ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถ จัดบริการสา นะให้กับประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เรามีเป้าหมายหลักตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสนอ ทุกๆประเด็นที่จะรวบรวมไป นำเสนอในที่ประชุมร่วม สาม สมาคม ในวันที่ สิบห้า และก็ สิบหก นี้ เพื่อส่งต่อให้พรรคการเมืองนะครับ ซึ่งเราจะนำเสนอกับทุกพรรคนะครับ ไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกลนะครับ เพราะว่าทุกพรรคการเมืองที่มีสสในสภา มีหน้าที่โดยตรงที่จะขับเคลื่อนแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวกับท้องถิ่นทั้งหมดนะครับ
คือเราไม่กังวลนะ นะเราไม่กังวลว่า พรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นรัฐบาลเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องการนำเสนอนะครับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะการกระจายอำนาจแล้วก็การ ใช้กฎระเบียบซึ่งมัน มีปัญหาอุปสรรคต่อการบริหารของ ท้องถิ่นนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะถึงแม้ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลหรืออะไรต่างๆนะเรื่องนี้ผมมั่นใจว่า ถ้าเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรนะครับสสทุกคนพรรคการเมืองทุกคนนะครับ น่าจะสนับสนุนว่าเพราะมันเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับดังนั้นไม่ไม่กังวลเรื่องนี้ครับผมครับ